ครับผมก็ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Tendou Rabbit Hole อีกเช่นเคยนะครับผมยังอยู่ในซีรีส์เปลี่ยนนายเป็นชายแท้กันอยู่นะครับผมก็ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วแล้วกัน ผมกลับย้อนกลับไปฟังตัวเองมันรู้สึกว่าเฮ้ย ซีรีส์นี้หรือว่าช่องนี้มันเป็น ช่องสอนจีบสาวเหรอวะหรือว่ามันเป็นช่องที่สอนเรื่อง การพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่านะ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับผมก็จริงๆแล้วจุดประสงค์มันไม่ใช่อย่างนั้น ก็ตามชื่อนะครับผมเปลี่ยนนายเป็นชายแท้เนี่ยคือผมอยากจะให้ เด็กผู้ชายไทยทุกคนแล้วกัน Young Man ไทยทั้งหลายเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ชายคุณภาพคือ ก็ต้องบอกว่าการติดอยู่ใน Incel นะครับผมการติดอยู่ใน loop ของ Incel หรือว่า ผู้ชายคุณค่าต่ำที่ ใจเราอะต้องการที่จะ จับคู่กับผู้หญิงคุณค่าสูงเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่แบบ คุณค่าหรือสถานะของเรามันสูงไม่พอแล้ว ผมก็ต้องบอกว่าการติดอยู่ใน loop ผู้ชาย Incel นี่มันเป็นฝันร้ายอย่างหนึ่งเลยแล้วกันก็เอาเป็นว่าผมก็รู้สึกว่า ช่วงเวลานั้นมันไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไรแล้วกันผมไม่อยากให้ เด็กผู้ชายที่เติบโตมา คล้ายๆกับผมหรือว่ามี จุด touch point อะไรสักอย่างที่คล้ายกับผมเนี่ยไปเจอกับเรื่องนั้นก็เผื่อว่าประสบการณ์ที่ผมจะมาแชร์นี่มันก็จะช่วยได้เยอะแล้วกัน แล้วก็สืบเนื่องจากผมไปย้อนอ่าน Story ตัวเองนะมันบังเอิญมากก็คือผมจะตั้งไอ้ตัว เผื่อใครไม่รู้นะครับผมว่า IG ของผมเป็นอะไรนะครับผม IG ของผมนะครับผม Tendo คุง โปรไฟล์ก็จะเป็น Itadori Yuji นะครับผม Tendo.kung แล้วก็ underscore ก็จะเป็น IG ผมนะครับผมเผื่อใครอยากติดตามก็ไปติดตามและได้นะครับผมว่ามีคนมาติดตามผมแล้วก็ DM มาหาส่วนตัวแล้วก็ถามเรื่องนู่นนี่ผมก็จริงๆหลายๆเรื่องที่เอามาเล่าเนี่ยก็มาจาก DM เหมือนกันนั่นแหละ เผื่อใครอยากฝากเรื่องมาเล่าก็ขอเข้ามาได้นะครับผม โอเคย้อนกลับมาที่ IG ผมแล้วกันผมได้ไปอ่านไฮไลต์ Story ตัวเองที่เป็นหนังสือใช่ไหม แล้วไปเจอ Story ตัวหนึ่ง เมื่อปี63นะครับผมตอนนั้นผมยังอยู่ม.4 ขึ้นม.5 แล้วมันมีรุ่นน้องผู้หญิงเป็นรุ่นน้องที่ รู้จักกันแล้วกันแบบ เขาถามมาว่าระหว่างเขาเนี่ยกับขุนเขาใช่ไหมขุนเขาเป็นคนที่ผมเคยติดตามมาก่อนตอนนี้เขา ไม่ได้อัปเดตช่องตัวเองแล้ว ระหว่างเขากับขุนเขาเนี่ย จะให้ผมเลือกอะไร ผมเข้าใจว่า คำถามมันไม่ได้เป็นคำถามในเชิงชู้สาวนะไม่ได้หมายถึงว่าแบบจะเลือกเขาแบบเป็นแฟนกันไหมหรือว่าแบบ ความสัมพันธ์ระหว่างน้องเขาเนี่ย หรือว่าจะให้ไปเลือกแบบเลือก เก็ตไหมมันไม่ใช่เชิงชู้สาวอะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ว่าเราจะมากุ๊กกิ๊กอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ ผมไม่ได้ติดใจตรงนั้นหรอกแต่สิ่งที่ผมติดใจก็คือมันมีประโยคหนึ่งที่ผมตกใจมากๆว่าเฮ้ยกูเชื่อแบบนี้มาตั้งแต่นั้นตอนนั้นเลยเหรอวะ ก็คือคำว่า girl ถุย ก็คือคำว่า go before girl ไอ้น้องคนนี้มันถามว่าให้เลือกใครผมก็บอกว่าอ้าวแน่นอนครับต้องเลือกขุนเข่าอยู่แล้วสิคนที่ทำให้ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เริ่มต้นก้าวเข้าสู่แนวทางของการพัฒนาตัวเองแล้วกัน แล้วเขาก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ได้ทำช่องต่อก็แล้วกันนะไอ้คำว่า Go before girl นี่แหละ ไม่อยากจะเชื่อว่าผม สมาทานแนวคิดนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็คือ มันเป็นแนวคิดประมาณว่า เป้าหมายต้องมาก่อนผู้หญิง เราจะไม่ เราจะไล่ล่าตามหาเป้าหมายเราแทนที่เราจะไล่ล่าความสัมพันธ์ มันทำให้ผมนึกย้อนกลับไปว่าทำไมเวลาที่ ผมมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเราต้องเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีจังหวะที่เรารู้สึกว่าโอเค Fine ไปก็ไป เราไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็เราไม่ได้ว่าเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย หลายๆครั้งหลายๆความสัมพันธ์ที่ผม ไม่ได้รู้สึก เสียใจขนาดนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รู้สึกรักหรือว่าไม่ได้รู้สึกอินในความสัมพันธ์นะแต่หมายถึงว่า จังหวะที่ความสัมพันธ์ต้องจบลงเนี่ยผมรู้สึกว่าก็โอเคอะ เพราะว่าสิ่งที่ผม ไล่ล่าจริงๆหรือว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไล่ตามจริงๆก็คือมันคือเป้าหมายชีวิตแล้วกัน นั่นแหละครับ นั่นคือหนึ่งในพ็อยนต์ที่ผมคิดว่าผมอยากจะมาแชร์ในซีรีส์เปลี่ยนนายเป็นชายแท้แล้วกันก็ ผมคิดว่าเด็กผู้ชายหลายคนแล้วกัน เจอจุดติด การพัฒนาตัวเอง มันคือการพัฒนาตัวเองเพื่อจีบสาวอะ ผมกับพี่จิงโจ้เนี่ยมีโอกาสคุยกันหลายรอบมากว่าเฮ้ยแม่งการพัฒนาตัวเองจริงๆอะ พ็อยนต์ของมันก็คือการพัฒนาตัวเอง มันไม่ใช่การพัฒนาตัวเองเพื่อไปไล่จีบผู้หญิงแบบว่า เนี่ยกูอยากได้ผู้หญิงคนเนี้ยกูเลยมาพัฒนาตัวเองโอเคเอาเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรก็ได้แต่มันไม่ใช่พ็อยนต์ในการมันไม่ใช่ ปลายทางมันไม่ใช่จุดสูงสุดที่เราจะเอามาตั้งเป็นนิมิตหมายในการ พัฒนาตัวเองแล้วกัน ผู้ชายบางคนและเด็กผู้ชายหลายๆคนแล้วกันคือ รีบร้อนในความสัมพันธ์รีบร้อนที่อยากจะ ตอบสนองความต้องการที่ต้องการจะหาคู่ของตัวเองเนี่ย ด้วยการไปไล่จีบ ไปไล่ตื๊อไปไล่ อยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดแล้วด้วยความเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยถ้าจำตัว EP ที่1ของเปลี่ยนนายเป็นชายแท้ได้เราจะรู้ว่า ช่วง SMV ที่พีคๆของผู้หญิงเนี่ย มันจะอยู่ในช่วง อายุอานามประมาณ 20-30 20-23 ปีซึ่งมันเป็นช่วงที่ผู้ชายเนี่ย มันกำลังก่อร่างสร้างตัวไง ซึ่งแน่นอนพูดง่ายๆก็คือ SMV ผู้ชายมันจะต่ำกว่าผู้หญิงในช่วงเวลาเนี้ย แล้วเด็กผู้ชายที่มันรีบร้อนที่จะมีความสัมพันธ์ก็ อาจจะนะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้ชายเนี่ยมีสถานะต่ำกว่าผู้หญิงแล้ว นั่นแหละ ช่วงจุดพีกของผู้ชาย จุดพีกของ SMV ของผู้ชายมันคือช่วงอายุ 30 อะ เพราะว่าคุณค่าของผู้ชายมันก็คือ มันต้องผ่านการสะสม มันไม่เหมือนผู้หญิงที่เกิดมามีพร้อม เกิดมาพร้อมยีนที่ดีปุ๊บ โอเค กูมีสิทธิ์เลือกเลย อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ ย้อนกลับไปทบทวนลำดับขั้นของมาสโลว์กันก่อนดีกว่าไหม เมื่อเราตอบโจทย์ขั้นที่ 1 เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราตอบโจทย์ขั้นที่ 1 ของมาสโลว์ก็คือเราต้องการเอาชีวิตรอด ในสังคมในชีวิตของเราได้แล้ว เรามาทำขั้นที่ 2 ของเราให้มั่นคงปลอดภัยดีกว่า ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยแหละ ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยแหละมันคือการ สร้าง มันคือช่วงในการสร้าง ขั้นที่ 2 นี้ให้แข็งแกร่ง คือ ผมเห็นหลายคนมาก ความผิดเพี้ยนของสังคม ของระบบสังคมนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมอยากจะเอามาเล่ามากๆ ก็คือเมื่อมนุษย์มันถูกป้อนเข้ากับระบบการศึกษาแล้วใช่ไหม คนมันถูกจับ ทำไมหน้ามันเหลืองจังวะ โอเค <chuckles> คนเนี่ยมันถูกจับเข้ามาไว้ใน สถานที่เดียวๆสถานที่เดียวกัน แล้วแน่นอนว่า ธรรมชาติของผู้หญิงมันก็จะดึงดูดผู้ชายให้ไปไล่หาไล่ตามแล้ว จับพลัดจับผลูโดยเฉพาะระบบสังคมที่ ผิดเพี้ยนจนตอนนี้ระบบการศึกษาเนี่ย ส่วนหนึ่งแล้ว ระบบการศึกษามันไม่ใช่ระบบที่เราจะเข้าไปหาความรู้เพียงอย่างเดียวอะตอนนี้ระบบการศึกษามันเหมือนเป็น กลายๆเป็น Country Club Country Club นี่เป็นยังไงเหรอ เหมือนเด็กวัยรุ่นช่วงอายุเนี้ยเราไม่ได้มาเพื่อศึกษาหาความรู้อย่างเดียว เราเข้ามาในพื้นที่ระบบการศึกษาเนี่ยเพื่อมาหาสังคมเพื่อมา แสวงหาโชคเพื่อมาใช้ชีวิตปรนเปรอตัวเองด้วย สังคมแบบ กิจกรรมที่มัน เก็ตไหมเราเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเจออย่างหนึ่งเลยก็คือ เราจะถูกสังคมชักจูงไปใน เที่ยวกลางคืน กินเหล้า ถึงขั้นเสพติดยาเสพติดหรือว่ามั่วเซ็กซ์ คือนี่มันคือ Country Club คน ขอเล่าก่อนว่า Country Club เนี่ย คนที่จะมีกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้เนี่ย คือผิดหรือไม่ผิด อันนี้แล้วแต่คนเลยสำหรับผมก็คือโอเคผมไม่ชอบแล้วกันถ้าเป็นผมผมคงไม่ทำ มันไม่ใช่จริตของผมแต่ว่าถามว่าผิดไหมก็คงไม่ผิดอะแล้วแต่ใครจะมองว่าผิดหรือไม่ผิดโอเคมันไม่ผิดหรอก Country Club คนที่จะทำอะไรใน Country Club เนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นกิจกรรมพวกนี้มันเป็นของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มีเงินมีความมั่งคั่ง work hard มาจนถึงระดับหนึ่งเขาสามารถที่จะมาทำกิจกรรมพวกนี้ได้โดยที่ชีวิตของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้ สูญเสียความมั่นคงหรือมั่งคั่งออกไปเพราะเขามีเงินเหลือๆแล้วเขา work hard มาขนาดเนี้ยเออเขา เอา wealth ประมาณ 1% ก็สามารถทำให้พวกเขาเสพสุขในกิจกรรมเหล่านี้ได้แล้ว แต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้มันถูกเพิ่มเข้ามาระหว่างที่พวกเราเนี่ยอยู่ในระบบการศึกษาใช่ไหมอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยเข้ามาปี1มันก็ต้องมีรับน้องแดกเหล้าแล้ว ต้องไปกินเหล้ากับรุ่นพี่ไม่กินมึงโดน เวลาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเด็กที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปกินไม่ได้ไปดื่มไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนกับคนอื่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองนี่ left out รู้สึกว่าตัวเองไม่เข้ากับเพื่อนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มออกห่างจากสังคม มันก็เหมือนเป็นการบีบ กลายๆให้เด็กพวกเนี้ยต้องพยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปใน พื้นที่แบบนั้นโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้อยากจะเข้าไป นี่คือ Country Club มันกระตุ้นให้เด็ก ใช้จ่ายทรัพยากรไปกับกิจกรรมพวกนี้โดยที่เอาจริงๆเด็กพวกนี้อาจจะไม่ต้องการก็ได้ด้วยซ้ำไป สำหรับคนที่เกิดมาในครอบครัวที่มั่นคงเด็กที่เกิดเข้ามาในครอบครัวที่มั่นคงในขั้นที่2ที่มั่นคงเนี่ยพ่อกับแม่เขามีทุนทรัพย์หรือว่ามี ใช่ไหมสินทรัพย์ที่จะจ่ายหรือว่าให้เด็กพวกนี้ไปใช้ชีวิตแบบนั้นก็มันก็ไม่ผิดอะ แต่อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มั่นคงแบบนี้แล้วกัน เราสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงแบบนั้นขึ้นมาเองได้ ย้อนกลับไปเรื่องการศึกษาที่มันกระตุ้นให้ เราใช้จ่ายกันแล้วกันผมทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่น่าจะเกี่ยวที่สุดเลยนะ ชื่อตอนก็คือ กระแสบริโภคนิยมในสังคมมหาลัยก็คือ พอเราถูกป้อนเข้าระบบการศึกษาเนี่ยอย่าว่าแต่เด็กมหาลัยเลยเด็กมัธยมเหมือนกัน กูต้องมีเสื้อ ยี่ห้อนั้นเพราะถ้ากูไม่มียี่ห้อนี้ กูจะเข้ากลุ่มไม่ได้กูจะรู้สึกว่ากูไม่ได้อยู่ในกลุ่มกูต้องใช้iPhone ใช่ไหมถ้าเกิดไม่ได้ใช้ iPhone จะรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ๆ เด็ก เนี่ยรุ่นน้องผมเนี่ย เด็ก gifted แล้วกัน รู้สึกว่าเนี่ยพออยู่ในสังคมของ gifted แล้วเนี่ย ความรู้ความสามารถอย่างเดียวไม่พอเราต้องใช้ iPhone ด้วยไม่งั้นแบบถ้าเกิดเราไม่ใช้ iPhone แล้วรู้สึกว่ากูไม่เข้าพวกเนี่ย มันจะกระตุ้นให้มีการบริโภคอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเด็กมัธยมปลายหลายๆคนที่ เอาจริงกูไม่อยากได้แดกเหล้ากูไม่อยากแดกเหล้าหรอกแต่ว่าถ้าเกิดกูไม่กินอย่างเงี้ยกูก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยป๊อดว่ะเฮ้ย อ่อนว่ะคออ่อน การกินเหล้ากลายเป็นการ present ว่า ตัวเองเก่งกล้าสามารถมีความเป็นผู้ใหญ่เสียงั้นน่ะ แทนที่เด็กวัยรุ่นช่วงเนี้ยจะได้ใช้ความสามารถใช้ทักษะที่ได้ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ present ว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถไม่ความสามารถของทุกวันนี้มันคือเขาได้ present ว่าตัวเอง สามารถเข้าสังคม ที่เขาไม่ได้อยากเข้า กลมกลืนไปกับสังคมนั้นได้ดีแค่ไหน นี่คือความสำเร็จนี่คือ สิ่งที่สังคมให้การยอมรับในทุกวันนี้แล้วกัน ย้อนกลับมาที่ Go before girl แล้วกัน เห็นไหมแม่ง คือผมรู้สึกว่าทุกอย่างแม่งเหมือนเกี่ยวโยงกันหมด ย้อนกลับมาในเรื่องของ ความสัมพันธ์แล้วกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายเนี่ย เด็กผู้ชายที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มั่นคงมากพอที่ ครอบครัวเขาจะ มีทุนทรัพย์มากพอที่อนุญาตให้เขาไปทำกิจกรรมแบบนั้นได้เนี่ย ผมว่ามันต้องมีความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างแหละ ผมว่าเด็กผู้ชายพวกนี้จะรู้สึกว่าตัวเองนั้น เชี่ยทำไมกูไม่ได้เที่ยวกับเพื่อนเลย ทำไมกูไม่สามารถมีชีวิต สุข สนุก สนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ได้เหมือนเพื่อน เพราะนั่นคือความรู้สึกที่ผมรู้สึกเหมือนกันเนี่ย ถ้าจะบอกว่านี่แหละครับคือความเจ๋งของผู้ชาย ผู้ชายนั้น คุณค่าของผู้ชายมันมาพร้อมกับความสามารถในการหามาและรักษาไว้ซึ่งทรัพยากร สังคมเนี่ย อาจจะพยายามบีบให้เราหรือว่ากระตุ้นให้เรา ขวักไขว่ ใฝ่หาหรือว่าไล่ตามความสัมพันธ์ที่เอาจริงๆมันก็อาจจะไม่ยั่งยืนก็ได้แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ Young Man ทุกคนแล้วกันยึดมั่นเลยก็คือ Go before girl ครับผม เราสร้างคุณค่าก่อนเรา ใช้เวลาในการพัฒนาความสามารถของเรา จนวันหนึ่งที่เราตกผลึกจนมันสามารถ กลายเป็นทักษะที่เราเชี่ยวชาญไปสร้าง value ให้กับสังคมจน มันสร้างเงินให้กับเราได้เนี่ย จนเราสามารถสะสม ขั้นที่2ของ Maslow ได้ ขั้นที่2ที่เป็นขั้นของความมั่นคงปลอดภัยได้เนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวอะไรๆมันจะมาเองอะ เนี่ยคือความเจ๋งของผู้ชายคุณค่าของผู้ชายมันอยู่ที่ คนมันเกี่ยวกับว่าสถานะตอนที่เกิดมาเนี่ย มันเจ๋งแค่ไหนมันเกิดมารวยแค่ไหนอะ มันเจ๋งแค่ว่าแบบ คนคนนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นน่ะเด็กผู้ชายคนนั้นเขาสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ สามารถที่จะหามาแล้วก็รักษาไว้ซึ่งทรัพยากรได้มากน้อยแค่ไหนซึ่ง อยากให้ทุกคน รับรู้ไว้ว่ามันเป็นคุณค่าที่ผมเชื่อมั่นในตัวผู้ชายแล้วกันว่านี่คือคุณค่าหลัก สำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับผมมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องถึงกับต้องไปเลิกกับแฟนนะ แบบว่าเฮ้ยเนี่ยขั้นที่2ยังไม่มั่นคงปลอดภัยแล้วต้องไปเลิกกับแฟนคือผมอยากบอกว่า ขั้นที่3ของ Maslow นะ มันได้ตอบไปแล้ว ขั้นที่3 Maslow ของชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันตอบไปแล้วก็คือ มันก็ดีแล้วอะมันก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมาคิดมาก ในเรื่องของความสัมพันธ์ เราสามารถตอบโจทย์ขั้นที่3ของ Maslow มันแปลว่า เราต้องมีของอะ เราต้องมีของดีอะไรสักอย่างอะที่สามารถ ดึงดูดผู้หญิง ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย ทุนทรัพย์ของเราหรือว่าทรัพยากรที่เราหามาตอนเนี้ยเงินออมเงินเก็บหรือว่า สายอาชีพเนี่ยอย่างเราเป็นเด็กมหาลัยอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้ดึงดูดผู้หญิงมากพอใช่ไหมแต่ คุณสมบัติบางตัวเนี่ย บางอย่างอะมันเข้าตาผู้หญิงที่ผู้หญิงเนี่ยเขารับรู้ได้ว่า เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันก็ใช้ได้นะ มันดูเป็นคนที่ไม่มีความสัมพันธ์มันดูเป็นคนที่ ยังไม่ได้มีความมั่นคงอะไรแต่มันดูเป็นคนมีเป้าหมายมันดูเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง ผมใช้คำว่าผู้หญิงเขาสามารถรับรู้ได้แล้วกัน นะจะพูดแทนผู้หญิงก็จะดูเสียมารยาทไปนิดหนึ่งโอเคเราพยายามพูดถึงเรื่องผู้ชายแล้วกัน การที่เรามีคู่ครองแล้วเนี่ยมันแปลว่าเราอย่างน้อยเราก็มีความพร้อมที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามใช่ไหมแต่ อย่าชะล่าใจไปครับผม คำพูดหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นแล้วกัน เชื่อมาโดยตลอด แล้วมันทำให้ ทุกครั้งที่ความสัมพันธ์ของผมที่มีต่อผู้หญิงอะมันจบลงเนี่ย มันทำให้ผมแบบ สามารถก้าวต่อไปได้ง่ายก็คือ She is not your It's just your turn ผู้หญิง เขาไม่ใช่ของคุณครับผมมันแค่เป็นทีของคุณเฉยๆอย่างที่บอกไปครับธรรมชาติผู้หญิงก็คือ Hypergamy ใช่ไหม เขาพร้อม ที่จะไปหาคนที่สถานะที่สูงกว่าเธอหรือสูงกว่าคุณ ซึ่งมันไม่ผิดนะครับผมผมเห็นผู้ชายหลายคนที่มีแฟนแล้ว อารมณ์ประมาณว่ากูมีแฟนแล้วอะ แล้วคิดว่าโอเค ก็มีแฟนแล้วก็จบแล้วอะ ไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้ว เราก็จะเห็นแบบผู้ชายหลายๆคนที่มีแฟนแล้วแล้วปล่อยตัว เก็ตเปล่า ผมพูดแบบกว้างๆนะว่าปล่อยตัวว่าแบบ ไม่ดูแลตัวเองบ้าง ทำตัวชุ่ยๆบ้างไม่ดูแลไม่มีความรับผิดชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง นั่นแหละครับ มันทำให้ SMV ของผู้ชายคนนั้นน่ะต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ผมต้องบอกว่าผู้หญิงผมเชื่ออย่างงี้แล้วกันว่าผู้หญิงเขา รับรู้ตลอดเวลาว่า มันจะมีการความรู้สึกเปรียบเทียบตลอดเวลาว่าคุณค่าของตัวเองอะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคุณค่าของตัวเขาอะคุณค่าของตัวเธอน่ะ เปรียบเทียบกับผู้ชายคนนั้นแล้วคุณค่าของเขาเป็นเขามากกว่าหรือว่า เขาสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่าสถานะเขาสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่า แล้วเมื่อใดก็ตามที่ผู้หญิงคนเนี้ยไปเจอ ผู้ชายคนอื่นใน Marketplace แล้วกัน Sexual Marketplace อะ เมื่อใดที่ก็ตามที่เขาเจอผู้ชายที่สถานะสูงกว่าแฟนของเธอหรือว่าสูงกว่าตัวเธอเองเนี่ย ผมว่าจุดนี้แหละที่อันตราย เขาผมเห็นหลายคนมากที่ความสัมพันธ์ต้องจบลงหรือว่าผู้หญิงเนี่ยมีการทิ้งผู้ชายไปแล้วก็ อยากให้เข้าใจว่ามันคือธรรมชาติของผู้หญิง อย่าไปโทษผู้หญิงเลยครับ เป็นผมผมคงโทษความอ่อนแอของตัวเองมากกว่ามันคือสิ่งที่ผมเชื่อนะใครที่มีแฟนแล้วผมก็ดีใจด้วยรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงแล้วก็อย่าลืมหมั่นพัฒนาตัวเองด้วยแม้ว่าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยประสบการณ์เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยผมยังน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับพี่ๆใน community นะ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าวันหนึ่งนะ ถ้าเกิดแม้กระทั่งวันตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับมีแฟนอยู่แต่วันใดวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจแบบ บอกเลิกผมหรือว่าเลือกทางอื่นเนี่ยผมจะพยายามเข้าใจแล้วกันว่ามันคือ ธรรมชาติของเขามันคือธรรมชาติของผู้หญิงที่เขาจะเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง และเขาไม่ผิด แล้วก็อยากฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ใน ช่วงอายุรุ่นราวคราวเดียว กับผมแล้วกันที่ยังโสดอยู่หรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตเลยเนี่ยคือต้องแยกก่อนนะระหว่างคนที่ต้องการเอาตัวเองมาอยู่ในตัว Sexual Marketplace กับผู้ชายที่รู้สึกว่า กูไม่มีแฟนกูก็ไม่มีปัญหามันไม่ใช่ปัญหาของกูแต่แรกอยู่แล้วอะ อย่างที่ผมมีพี่คนหนึ่ง ในที่รู้จักที่เขาก็ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์อะไรอยู่แล้วแล้วเขาก็โอเคดี อันนั้นไม่ใช่อันนั้นคือเขาอยู่นอกตลาดอยู่แล้วแต่ผมกำลังพูดถึงคนที่อยากจะเอาตัว เองเข้ามาไว้ใน position ของมาไว้ในเอาตัวเองมาไว้ในตัว sexual marketplace เนี่ย แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่แมตช์ยังไม่ดึงดูดผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองยังโดดเดี่ยวอยู่รู้สึกว่าตัวเองแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตสักทีอะนะรู้สึกว่า กูอยากมีแฟนอะ ขอให้เชื่อมั่นแล้วกัน ผมเชื่อนะว่าการเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเชื่อมั่นในการพัฒนาตัวเอง หมั่นศึกษาหาความรู้ ใช้เวลาไปกับการพัฒนา Competitive Advantage ของตัวเอง จนวันหนึ่งสิ่งที่ทำมาเนี่ย Proof of Work ที่ทำเนี่ยมันสุกงอมจน เราสามารถสร้างคุณค่าให้สังคมได้ย้อนกลับไปเราสามารถสร้างคุณค่าให้สังคมได้ จนเราได้รับผลตอบแทนมาเป็นเงินอะไรก็ว่าไป เงินที่เราได้มานั้นเราก็เก็บรักษามันไว้ในเครื่องมือเก็บรักษามูลค่าที่มันไม่เสื่อมค่าได้ ผมคิดว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ หมั่นทำแบบนี้เรื่อยๆอย่างมั่นคง สม่ำเสมอ เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณก็คือเวลา นั่นเองมันต้องมีสักวันหนึ่งที่โอกาสเข้ามาหาเราแล้วก็ เราพร้อมที่จะรับมันไว้อะ โอกาสมันมา ในเวลาที่เราพร้อมคว้ามัน โดยที่เราไม่ต้องรีบร้อนไล่ล่าไล่ตามมันเลย นั่นก็คือสิ่งที่ผมเชื่อแล้วกัน Goal before girl ครับผม ยึดมั่นในเป้าหมายชีวิตก่อนที่จะแทนที่จะ ยึดมั่นในเป้าหมายชีวิต ไล่ตามเป้าหมายชีวิตแทนที่จะ พัฒนาตัวเอง เพื่อจีบสาว ผมคิดว่าแบบนี้มันยั่งยืนกว่า มันก็จะมีคำพูดตลกๆอย่างในทีมผมใช่ไหม ไอ้คำว่า Girl go before girl เนี่ย มันจะมีคำหนึ่งที่แบบมันทำให้ชวนให้ผมนึกถึงคำนี้ก็คือBitcoin first เมีย later ก็คือแบบบิตคอยน์มาอันดับที่1ก่อนเมียเอาไว้ทีหลังนะครับก็คือถ้าเกิดชีวิตเรามั่นคงปลอดภัยแล้วเนี่ยเดี๋ยว ผู้หญิงมันเข้ามาเองแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิดความสัมพันธ์มันต้องจบลงหรือว่า ผู้หญิงที่เราสนใจหรือว่า ผู้หญิงที่เราชอบแล้วกันเขาไม่ได้เลือกเราก็ขอให้เข้าใจว่า มันเป็นธรรมชาติของเขาอย่าไปโทษเขาอย่าไปโทษว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยผู้หญิงสมัยนี้มันหลายใจผู้หญิงสมัยนี้มันแบบอย่างงอแงครับผมอย่าหน่อมแน้ม อย่าหน่อมแน้มนะเออผมเชื่ออย่างงั้นแล้วกัน มันถูกเสมอไปไหม ผมไม่รู้ไป verify กันเอาเองแล้วกันแต่ ชีวิต22ปีของผมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมตกตะกอนได้แล้วกันในช่วงชีวิต22ปีเนี่ย ครับผม ยึดมั่นในการสร้างคุณค่าก่อน ครับ Goal before girl สั้นๆแค่นี้แหละ <chuckles> เออ ครับผมก็ช่วงนี้ ลงคลิปติดกัน3วันเลยไม่ใช่อะไรนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนถัดไปเนี่ยผมแทบจะไม่มีเวลานะครับผมก็คืองานในระบบการศึกษาผมเนี่ย งานในมหาลัยก็คือ มันแน่นมากๆแล้วถ้าเกิดไม่ใช่วันเนี้ย ผมคงไม่มีเวลาอัดแล้วอะแล้วเนี่ยปกติผมจะไม่อัดตอนกลางวันนะเพราะว่ามันจะมีย้อนแสงแล้วมันแบบ background ไม่สวยอะแต่ผมก็ยึดมั่นคำหนึ่งก็คืออย่ารอให้พร้อม ไม่ใช่อะไรหรอกพฤติด้วยนิสัยอย่างหนึ่งของผมแล้วกันที่เวลาที่ผมชอบรอชอบประวิงเวลาเนี่ยแล้วกูก็จะลืมนะครับผมแล้วกูก็จะ ปล่อยไปตามเลยตามเลยแล้วก็ปล่อยจอยไปเรื่อยแล้วก็ไม่ทำสักทีแล้วก็สุดท้ายก็ลืมไปเลยแล้วก็นั่นแหละนะ ถ้าเกิดทำได้ก็คือผมอยากทำเลยแล้วกันก็เลยอัดแม่งตอนนี้แหละเนี่ยจริงๆก็ เมื่อกี้อยู่มหาลัยนะ เมื่อกี้ยังนั่งอยู่ใต้คอมมอนมหาลัยแล้วก็กูซิ่งมอไซค์กลับมาอัด ให้มันจบๆไปเลยแล้วก็ จะได้ลงนะครับผมจะได้ ลงยูทูบแล้วก็จะได้ให้ทุกคน ได้ เสพกันก็สำหรับใครที่ รู้สึก รู้สึกว่าข้อมูลของผมมันเรื่องที่ผมเอามาเล่าเนี่ยมันสนุกหรือว่าให้คุณค่าอะไรบางอย่างแล้วอยากจะสนับสนุนผมก็ สามารถแซปได้มาที่address Lightning นะครับผม Bitcoin Lightning address URL เดี๋ยวนะใจเย็นก่อน สามารถแซปมาให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ Bitcoin Lightning address tendou@getalby.com นะครับผม ก็เผื่อใครอยากเลี้ยงกาแฟแล้วก็เผื่อใครอยากสนับสนุนผมก็เผื่อใครไม่ทราบนะผม ขายเนื้อแล้วกันตอนนี้ผมกำลังมีธุรกิจขายเนื้อสายฟ้านะครับผมเนื้อสายฟ้า ก็เป็นเนื้อแห้งที่ ทางบ้านแล้วกันเขา ผลิตออกมาแล้วก็ทาบทามให้ผมไปหาตลาดมาให้หน่อยแล้วซึ่ง ผมแค่รู้สึกว่าเขาตั้งใจทำมากๆแล้วคุณภาพเนื้อนี่มันแบบ จะทำเนื้อแดดเดียวเนี่ยมึงต้องบรรจงหั่นขนาดนี้เลยไหม ผมเห็นในความพยายามแล้วกันแล้วก็ผมก็เลยรับมาขายต่อแล้วกัน ขอฝากไปด้วยครับผม เนื้อสายฟ้า ของ Tendo ใครสนใจก็ติดต่อ เข้ามาสั่งซื้อได้แล้วก็ ผมมีช่องทางในการพูดคุยเพิ่มเติมก็คืออย่างที่บอกไปครับผมใครที่ อยาก พูดคุยมากกว่านี้ แอดผม กด follow IG ผมมาได้ก็คือ tendo.kung นะครับผม tendo kung underscore นั่นเองและเผื่อใครที่อยากจะ มี participate อยากพูดคุยที่มันอยากพูดคุยในพื้นที่ที่รู้สึกว่าเป็น exclusive มากๆเนี่ยตามผมมาได้ใน Nostr ได้เลยนะครับผมNostr อยู่ไส นี่นะฮะ Nostr ก็ชื่อ Tendo นะครับผมเผื่อใครยังไม่ทราบ คลิปวิดีโอสอนสมัคร Nostr ก็มีอยู่แล้วผมคงไม่ต้องพูดซ้ำใช่ไหม เนี่ย คือ Nostr เนี่ยผมเชื่อว่า คือเรื่องที่ผมพูดไปใช่ไหมเรื่องที่ผมพูดไปในเรื่องของ sexual marketplace เนี่ย การจับคู่ชายหญิงหรือว่าอย่างแม้กระทั่งการเป็นชายแท้หรือว่าการที่จะเป็นผู้ชายมีคุณค่า ในความเป็นผู้ชายให้สมความเป็นชายชาตรีเนี่ย หรือแม้กระทั่งการเก็บออมแม้กระทั่งการสร้างตัวหรือแม้กระทั่งแนวคิด ทางเศรษฐศาสตร์แนวคิดทางการเมืองหลายๆอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่าในสื่อ mainstream มันค่อนข้างผิดเพี้ยนไปกันใหญ่ แต่สำหรับ Nostr แล้วเนี่ย ผมเหมือน อยู่ในที่ที่ คนเหมือนผมเนี่ยเขาอยู่กัน ผมสามารถเล่าเรื่องเล่าประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ พูดเรื่อง แม้กระทั่งแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็มีคนรู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จากเราแล้วเราไปอ่านของเขาเราก็รู้สึกว่าเราได้ประโยชน์จากเขาเหมือนกันมันเหมือนเป็น value ที่ส่งต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วที่สำคัญนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบ Nostr เนี่ยมันสามารถ zap ให้กันได้นะครับผมอย่างเนี้ยผม โน้ตไปเนี่ยเปลี่ยนนายเป็นชายแท้ EP ที่2เนี่ย เป็นคน 1% ชื่อตอนเป็นคน 1% ใน Bitcoin Standard จะต้องมี Bitcoin เท่าไหร่ ผมโพสต์ไปเนี่ยเราก็สามารถถ้าเกิดคนรู้สึกว่าเขาสามารถ คนรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์จากเราเขารู้สึกว่าเขาได้รับคุณค่าจากเราเขาจะ zap มาให้เราแค่นี้แหละนี่จำนวนที่ผม zap ได้ทั้งหมดในโพสต์นี้นะมันคือ 2,000 ประมาณ 2,700 sat 2,700 ซาโตชินั่นเองนะครับผมตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหลายสิบบาทอยู่หรอกมั้ง เนี่ยจำนวนคนที่ zap มาให้ ก็นั่นแหละครับ มีคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ก็ใครมาคอมเมนต์ผม ผมก็เสพให้หมดอะ ผมก็แซบให้หมดทุกคนนั่นแหละ มันเป็น community ที่อบอุ่นใจแล้วกัน มันเป็น community ที่แม้กระทั่งผมกลับมาใช้ชีวิตในสังคมระบบการศึกษาของผมแล้วไปเจอเรื่องนู่นนี่นั่นมาเนี่ย มัน suffer นะเว้ย แต่กลับมาใน Nostr ทีไรแล้วมันรู้สึกอบอุ่นใจอะ ขอฝากไปด้วยครับผม ก็ใครเข้ามาใน Nostr แล้วอยากจะโน้ตถาม อยากจะมีคำถาม อยากจะมี participate กับคนใน community เนี่ย โน้ตแล้วติด แฮชแท็ก สยามสเตอร์ นี่นะครับผม โน้ตแล้วติด แฮชแท็ก สยามสเตอร์ ก็มันจะเป็น community Bitcoin ใน Nostr นั่นเองนะครับผม ก็ฝากไว้แล้วกัน ฝาก Nostr ไว้ด้วย ฝากสยามสเตอร์ไว้ด้วยครับผม เราต้องการที่จะ ผมเชื่อนะว่า community ในสยามสเตอร์เนี่ย community Nostr ในสยามสเตอร์ community คนไทยแล้วกัน เราอยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่ดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วทุกคนบนโลกเลยนะ ก็ต้องการอยากให้โลกมันดีขึ้นทั้งนั้นแหละ แต่บางทีเราอาจจะโดนสื่อกระแสหลักหรือว่าค่านิยมในสังคมเนี่ยชักจูงไปในทางที่เข้าใจผิดมีความเชื่อหรือว่าค่านิยมที่เข้าใจผิดในระบบสังคมหรือเปล่า นั่นแหละครับ ฝากสยามสเตอร์ด้วยนะครับผม กูเริ่มจะเลอะเทอะแล้วนะ โอเคครับผม ก็เปลี่ยนนายเป็นชายแท้ EP ที่ 3 ขอตัวเข้าตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับผม ก็ EP หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อุ๊ย ลืมโชว์แก้ว นี่ Escape the Matrix ทุกคน Escape the Matrix อย่าลืม บ๊ายบาย